สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอครูหญิงแล้วนะคะ ในคาบที่สามนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนนะคะ เราก็ได้ฝึกกันในเรื่องของ คำศัพท์นะคะ ก็คือรู้จักคำนำเรื่องนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนเนื้อเนื้อในเรื่องในเรื่องของเนื้อหากันนะคะ ในเรื่องของเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันเลยค่ะ ในหน้าที่ยี่สิบห้านะคะ
นักเรียนเปิดในหน้าที่ยี่สิบห้านะคะ ให้นักเรียนอ่านในเรื่องของเพื่อนกันนะคะอ่าบรรทัดแรกนะคะ ภูผา พาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจเรียกใบโบก เด็กๆดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอกแอก ภูผาดีใจเรามาเป็นเพื่อนกัน อีกครั้งนะคะ เพื่อนกัน นักเรียนคำไหนที่ยังเรียนยังอ่านไม่ได้นักเรียนสะกดนะคะ ภูผาพาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจเรียกใบโบก เด็กๆดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอกแอก ภูผาดีใจเรามาเป็นเพื่อนกัน ต่อไปหน้าต่อไปนะคะ มาดูอธิบายเพิ่มเติม ความรู้นะคะ อ่านพยัญชนะ พยัญชนะตัวแรกก็คือ ขอไข่ขอ ชอชิงชอ ทอถุงทอ ปอพึ่งปอ สอเสือสอ หอหีบหอ งองูงอ ชอช้างชอ พอพานพอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ ต่อไปมาดูสระนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของสระเอ นะคะ สระเออ่านว่าอเอเอ สระแออ่านว่าอเอแอสระเอเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นนะคะนักเรียน อ่านแบบ คือเป็นสระเสียงสั้น สระแอเนี่ยเป็นสระเสียงยาวนะคะเอาต่อไปมาดูอ่านเลขไทยนะคะหก เลขอกไทยนะคะ อ่านว่าหออกกอหก เจ็ดอ่านว่าจอเอดอเจ็ด แปดอ่านว่าปอแอดอแปด เก้าอ่านว่ากอเอาเกาไม้ตัวเก้า สิบอ่านว่าสออีบอสิบ มาดูหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ มาดูสระเอนะคะ นี่คือสระเอนะคะ อ้าวกอไก่บวกสระเออ่านว่ากอเอเก ตอเอเต ปอเอเป ชอเอเช หอเอเห ลอเอเล วอเอเว นี่คือสระเอนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูสระแอ กอแอแก จอแอแจ อแอแอ ชอแอแฉ หอแอแห ปอแอแพ ลอแอแล อ่าวันนี้เราก็มีเนื้อหาที่อยากเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็คืออ่านเนื้อเรื่องแล้วก็มาทบทวนเกี่ยวพยัญชนะนะคะอ่าเกี่ยวสระนะคะก็คือสระเอและสระแอ วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบห้า ถึงหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ